เส้นทางจาก สี่แยกร่วมพัฒนานะครับมุ่งหน้าไปที่ขนส่งพื้นที่สีออฟฟิศเมทจำกัดมหาชน รถไฟ สถานีหลวงแพ่งนะครับตรงนี้ น้ำท่วมสูงประมาณสักเกือบ 40-50 เซนนะครับ ระยะทางยาวนี่ก็ กว่านู่นนะครับจนถึงวัดใหม่กระทุ่มล้มนู่นนะครับ รถปิกอัพก็ยังพอไปได้นะครับเนี่ยข้างหน้าขวามือ BM มันไปได้อยู่นะครับ ปิกอัพได้สบายแต่ว่าถ้ารถเก๋งเนี่ยต้องพิจารณาหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยประมาณสัก200 เมตรเนี่ยมันจะลึกประมาณสักโอ้ลึกจริงๆนะครับจน ปิกอัพเนี่ยก็ เฉียดเหมือนกันนะครับตรงนี้ ฝากพี่น้องที่จะสัญจร ไปมาระหว่างเส้นทางแยกร่วมพัฒนาขนส่งพื้นที่สี่ วัดหลวงแพ่งวัดราชโกษาเนี่ยก็พิจารณาด้วยครับ แต่ในส่วนของวัดราชโกษาเนี่ย ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ปิดเส้นทางแล้วครับคือเข้าไม่ได้นะครับต้อง มีทางเดียวเท่านั้นที่จะต้องเข้าก็คือทางนี่แหละครับทาง แยกร่วมพัฒนาซึ่งจะมีรถของหน่วยทหารพัฒนานะครับเข้ามาช่วย ดูแลแล้วก็ ขนส่งไปมาไปกลับระหว่าง วัดราชโกษาจนถึง แยกร่วมพัฒนานะครับตัดสุวินทวงศ์ครับตรงนี้ ดูรอบข้างนะฮะ นะครับนี่คือขนส่งพื้นที่สีนะครับมองเห็นข้างหน้า ทางยาวลึกนะครับ ช่วงนี้นี่ประมาณสัก เกือบ300 เมตรนะครับ เกือบ400 เมตรนะครับ ตั้งแต่ที่ผมถ่ายทำมาก็ตรงนี้ก็2 นาทีกว่าแล้ว ใช้ความเร็วรถ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ข้าวแกงปักใต้ ทั่วเหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นข้าวแกงน้ำตาปักใต้ สงสารเข้าใจเห็นใจนะครับคนทำธุรกิจ ข้างหน้าเนี่ย8207คุ้นๆรถ ช่วงนี้ก็จะหายไปนะครับช่วงนี้เนี่ย ยังได้นะครับช่วงนี้ ก็หมดไปแล้วจะมีอีกช่วงหนึ่ง ก็คือหมู่ ตรงทางเข้าหมู่บ้านวัฒนานครนะครับซึ่งอยู่ขวามือ ช่วงนี้มันจะท่วมประมาณสัก20 เมตรเนี่ยฮะเนี่ยข้างหน้านี่ครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วนู่นจะไป ท่วมอีกทีหนึ่งก็ เลยทางเข้า ซอยวัดลำต้อยติ่งนะครับ ใช่ ซอยวัดลำต้อยติ่งนะเลยทางเข้าไปแต่ตรงนี้ก็จะมีแค่ช่วงนี้เองนิดเดียวนะครับ 10-20 เมตรประมาณ20 เมตรครับรถก็สามารถเคลื่อนตัวไปได้ นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าก็ยังไปได้ครับมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า เดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าก็ยังไปได้ แต่ผมก็ยังงงเข้ามาได้ยังไงตอนนั้นนะ ตอนที่มาก่อนนั้นเนี่ย ก็ต้องไม่น้อยนะครับน้ำไม่เข้าหัวเทียน ก็สามารถวิ่งได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้างหน้านะครับก็คือที่วัดราชโกษาก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปิดเส้นทางการจราจรแล้ว ไม่สามารถเข้าได้ครับ อันนี้หมดแล้ว นะครับจะมีอีกทีหนึ่งก็โน่น นะครับ เลยซอยวัดลำต้อยติ่งออกไปนะครับอันนั้นคือยาวเลย ประมาณสัก จนถึง วัดราชโกษาอันนี้ติดยาวเลยครับน้ำท่วม รถสัญจรไม่ได้เลยนะครับทางรถใหญ่รถเล็กไม่ได้เลยครับ ยกเว้น รถทหารนะครับซึ่ง GMC มันจะเป็นรถใหญ่มากนะครับตรงนั้นเขาสามารถวิ่งได้ นะครับฝากพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ขึ้นสะพานวัดกระทุ่มวัดใหม่กระทุ่มล้มครับตรงนี้ ลงสะพานมาปั๊บก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับรถสามารถวิ่งสัญจรไปได้ แต่สังเกตได้ว่าถนน น้ำสองข้างทางนี่ปริ่มๆแล้วนะฮะ นะครับอันนี้ขวามือนะครับ ปริ่มน้ำแล้ว เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยไปแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยขึ้น น้ำเสมอกันแล้วคือพูดง่ายคือถ้าวันนี้เนี่ยฝนมาอีกนิดหนึ่งปั๊บเนี่ยท่วมเลย นะครับ ฝนตกจากทางเหนือมาหรือว่า น้ำทะเลหนุนมาปั๊บเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะซ้ายขวาเนี่ยอยู่ติดคลองทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งฝั่งน้องจากมีนบุรีนี่มันก็ น้ำก็โดนทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่แล้วครับ ตรงนี้ พอดีเส้นนี้เนี่ยมัน ก็ถือว่าจะสูงพื้นดินเนี่ยพื้นถนนเนี่ย จะสูงมากว่า ที่ผ่านมาเยอะนะครับมันสูงจะไม่ยุบตรงนี้ นะครับก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับ แถวๆนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องรีบเนี่ย เกี่ยวข้าวแบบ ใช้โอ้โห ยังไม่เกี่ยวได้หรอกแต่ว่าต้องเกี่ยวไปก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นปั๊บเนี่ยอีก 2-3 วันน้ำมาปั๊บเนี่ยงานเข้านะครับ คล้ายไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเข้าถึงออฟฟิศเมทละซ้ายมือนะครับตรงนี้ ครับซ้ายมือครับออฟฟิศเมทเข้าได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ออฟฟิศเมทจำกัดมหาชน